หนึ่งสิ่งที่เจ้าหนี้กับผู้ประกอบการชะล่าใจจนเกิดหนี้เสียคืออะไรรู้ไหมครับ อายุความอ่าส่วนใหญ่จะบอกเลยพอปรึกษาเสร็จปุ๊บยังไม่ขาดอายุความยังไม่ฟ้องก็ได้ยังไม่ฟ้องก็ได้เดี๋ยวก่อนไว้ก่อนตามก่อนตามไปเรื่อยๆตามอยู่นั่นน่ะสุดท้ายหนี้เสีย หนี้เสียฟ้องชนะคดีเสียค่าทนายชนะคดีไม่เข้ามาสู้หายไปเลย และไม่มีอะไรยึดทรัพย์เพราะไอ้คำว่ายังไม่หมดอายุความ ยังไม่หมดอายุความตามก่อนทวงก่อนได้ผมเข้าใจว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีใครอยากจะไปฟ้องคดีไปทุกคนจะหนีผู้บริหารก็หนีเพราะคุยแล้วก็เป็นเรื่องเสียตังค์บัญชีก็ไม่ใช่หน้าที่หลักนโยบายภายในก็ไม่มีแล้วทุกคนก็เลยชะล่าใจทวงไปเดือนหนึ่งทวงทีหนึ่งสองอาทิตย์ทวงทวงแบบไม่มีแบบแผนพอเช็คเด้งมีเวลาต้องสามเดือนถูกไหมฮะยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวก่อนได้ท่านอย่าลืม เมื่อลูกหนี้ไม่จ่ายนั่นคือสัญญาณหนี้เสีย ลูกหนี้ไม่ได้มีเจ้าหนี้เพียงรายเดียวลูกหนี้น่าจะมีคู่แข่งท่านมีคู่แข่งคือเจ้าหนี้รายอื่น ไปก่อนได้ก่อน ลูกหนี้มีทรัพย์สินมีความสามารถในการชำระหนี้อย่างจำกัดใครมาก่อนได้เยอะกว่าคนมาหลังไหมใช่และท่านจะไปก่อนหรือจะไปหลัง สิ่งเหล่านี้นโยบายภายในท่านมีแล้วหรือยัง นโยบายภายในที่ท่านมีเนี่ยมีประสิทธิภาพมากไหมเช็คง่ายๆทุกวันนี้มีหนี้เสียที่ฟ้องชนะคดีแล้วยังไม่ได้ตังค์หรือเปล่าลองดูครับวางระบบด่วนเลยครับ
อย่าปล่อยให้ความเสี่ยงเกิดขึ้น เพียงเพราะคุณไม่เริ่มวางแผน ขอคำปรึกษาวางแผนตั้งแต่วันนี้ เพื่อประโยชน์ของคุณ มีแผนก่อนมีแผล